พระสิริโฉมงดงาม พระราชินีฉลองพระองค์สูทและฉลองพระองค์สากล เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์สูทและฉลองพระองค์สากล ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานรางวัล และทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบ ในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน สามสิบห้า ภูเก็ตคิงคัพ รีกัตตา ณ โรงแรมบิยอนกะตะ จังหวัดภูเก็ต แห่งนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ